ก็ต้องมันชิยใหญ่ไปแล้วกแบบเมนแบบว่าเฮาก็เฮ็ดเป็นทุกอย่ากไงฮาน่าก็เลยแบบอืมอดเอัดตาใจมันสิบ่กคอนเฮ็ดกับเขาแม่นบ่ธรรมดาเป็นแบบนิ่มไทยชอบอยู่ในครัวบ่อาจารย์นะเมนอยู่ในครั้วโอ้แสดงว่าเฮ็ดกับเ้านี่เป็นนาย่างแม่นแบบว่าเฮาเฮ็ดแต่งานเนาะเฮาก็เลยบ่ได้ว่าแม่นมีคนคุยปานไดน แต่ว่าเขาได้ไปเห็นงานเนี่ยมันจิบบคอยมีเวลาได้คอยวะเนาะเมียนอันนี้ก็เลยมาออกในซ่องซะพี่น้องแบบว่าเปิดใจผู้ใดที่อยากคุยเนาะกะนุ่มไทยนี่คือว่าโชคดีได้เนี่ยโชคดีย้อนยังย้อนว่าแบบว่าจังหน่อยเพิ่นนี่ก็เล่นบัานเด่นอย่างเพิ่นเนี่ยเพิ่นก็ลงไปไทยอือเพื่อมีงานดีๆก็บอกน้องเพิ่นเนาะ กาบสบายดีและสวัสดีพ่่อแมพี่น้องปัตสุขสุคนเนาะพ่่อแมพี่น้องปัตสุมองสุบอลนั่นแหละพ่่อแมพี่น้องเนาะมื่อนี้ก็มาพบมาพอกับสองยูทูปคอนเฟอร์นอยอีกแล้วพ่่อแมพี่น้องเยเนาะกอยู่ที่บ้านพีนใต้พี่น้องเนาะอ่ามื่อนี้ก็ได้เข้ามาหาทางผู้สาวอีกคนหนึ่งพี่น้องเนาะเป็นครั้งแรกพี่น้องเนาะดูว่าเพิ่นอยากเปิดใจพี่น้องใว่าจะ มีผูบ่าวคุยพูบ่วาวร่มนี่หละพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวจะเป็นโสดมานา่นมาสันซะพี่น้องกันยังบ่มีคนจริงจังที่มาคุยมาลมนี่แหละพี่น้องเลยเนาะกะแต่ชื่อเสียงเนี้ยน้ำของเพิ่นนี่เขาก็ยังบ่ฮู้นะพ,พี่น้องเนาะเพิ่นก็เพิ่งอ่ามาแต่ไทยพี่น้องเนาะเพิ่นก็มาแต่ไทยแหละกะเห็น,นอ่าทีมงานแต่ว่าเปิดใจเปิดยังหาคนคุยให้กันก็นเลยติดต่อหาพี่น้องเ กเข้ากระโบกว่ะสื่อเสียงในนามของเพินน์เท่าไรพี่น้องก็มีดจะไปหับส้มหับบายน้ำกันนะพี่น้องเคยเนาะเพิ่นกะคนว่าสีงามสัมไรพี่น้องเนาะว่าสีจบสีงามสัมไรไมีใชเข้าไปหับส้มน้ำกันพี่น้องไปพี่น้องบ่อลายห้างพี่น้องเหรอเนาะบ่สบายอยู่บ่แผ่นนี่ก็ได้พี่น้องเลยไปพี่น้องไปโอ้พี่น้อง มีน้องบัวอีกพี่น้องเลยหน้าเพิ่นกันได้หรือว่าเพื่อนเพิ่นกันได้เนาะว้าวพลินเลยพี่น้องน้องบัวกว้างอยู่น้องใหญ่พวมีสองนองได้พี่น้องน้องลบบององ้มบนบกเนาะอืมเสียเสียให้บ๊อบบอยลองไปเก็บหมากบัวมามา,มากินก่อนบ,บ๊อบบอยลงไปเก็บหมากบัวได้นนะ เออลงเก็บเลยไปมาหาดิโอ้ bói, bói ไปพี่น้องเข้าไปสัมภาษณ์น้ำกันพี่น้องเลยเนาะมอลายญ่ห่างพี่น้องเลยไปโอเคสบายดีเลยสบายดีว้าแด้งสาวสาวสดน้ำแมนเนางสดทั้สดเมอ้ยบอสดแล้วลูกสองลูกสองใช่ไหมใช่ไหมเออโอ้ แห้งลูกโซ่ไม่ว่าเขาเข้ามาครั้งแรกเนาะสีโทนเนี่ยถามชื่อเสียงของอ่าสาวเพิ่นเลยเนาะชื่อว่าจังไรนี่จินดาฮะชื่อจินดาจินจินดาจินดาผู้แฟนนั่งก็สินั่งบ่ได้ปอกแบบนี้นั่งคอยเนี่ยยังบ่ได้มีไผ่ายเคยถ่ายจำบ่จินดาเนาะมื้อแรกบ่นี่มื้อแลขครั้งแรกครรั้งแไอ้กล้องแน่เน กะสิบ่ตื่นเต้นบ่ได้ล่ะว่าอ่ากะธรรมดาธรรมดาเนาะแบบว่ามักมักิน TikTok TikTok แน่กะสิบ่ให้ปานใดเนาะแม่นเก็มักินบ่แม่นออจะบ่คุ้นๆ่แนวว้ามักินคุ้นบ่บ่อยนธรรมดาเคยเห็นใน TikTok อ๋อสิแม่นแล้วบ่อายุจักปีจ้ะอายุ30 30 มีลูกสองคนแมนโอมาแต่ไทยบ่นน่แมนมาไทยได้สามสี่มือโอสามสี่มือแล้วด้วยด้อยเลยมาโอรขอบใจพวกเราขอบใจขอบลูกก็อยู่นี่แหละอ๋ออยู่เพื่อนน้ำไพ่อยู่น้ำไม่เท่ากับเ่าอ๋อยเป็นเรียงให้ไม่ว่าในในเรื่องเราแบบคือว่าอยากมาเปิดใจอีกเลิกกับอัน พอเด็กน้อยไปโดนนะบอสี่ปีสี่ห้าปีแล้วโอก็โดนพอสมควรโดนเนาะยัพอเรายูยังได้ไหมยังได้แล้วนะครับพอเจอมียุคนเข้ามากับพอแต่เข้ามาผ่านๆเนาะมีอยู่คนเข่ามาลงกับบบลงเล็กน่อยกับไปผ่านมาแล้ผ่านไปเขาหูวเขาเป็นแม่ห้างลูกซองเนาะไปสิหับเขาได้เลยโดยเลย บางทีบางคนเป็นกัจจิรับมาให่างหมดได้แม่เอาน่ะบางคนคุยกันไปได้บอบอกไปบอกยังแต่ว่าตอนเ้าคุยกันบอกมืดแล้วเนาะบอกไปเลยแม่นแล้วบอกมืดก่อนเ้างชคุยกันเนาะก่อนเ้างชนั้นเราต้องบอกไว้ก่อนเผื่อเป็นสิภับได้หรือบ่ได้แม่นผู้หญิงผู้ชายดูตาผู้ชายมัดโซ่ชายเป็นสองคนโด๋วจะปีได้เด็ด ผู้กกสิบสองปีผู้ลาเลยผู้ลาสิสี่ปีปลายสีห้าปีเลยอ๋อแปลว่าแสดงว่าเลิกกันในตั้งแต่ผู้ลาเน,นี่ยังโน้นแมนตั้งแต่เพิ่นเพิ่นเพิ่นคนบ้านใดนั่นนะพอของลุลงกันบรอแมนแมนแมนเิ่นเมืองพหลานมีทางพหลานมีทางพหลานวอเก่าเราอยู่ทางพหลานนิดหนึ่งแปล<อ>ว่าอันสาเหตุที่ว่าเลิกกันเป็นกันยัง อยู่น้ำกันมาได้บอเข้าใจกันเนาะบอเข้าใจกันอ่าย้อนบอเข้าใจกันอะไรพี่นุ้๊คุยกันมาลงโตแม่นเขากบบสิบัวทามเดืองเก่าเนาะแบบว่าเพิ่นได้ให้ตาเที่ยงดูแบบมันลูกเต่าเฮาอยู่วะกับบอกับส้มยู่ส่งให้ลูกผูกก็กระเทลพันนั่นแหละเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยคุณบอกแม่นได้ยินว่าไปอยู่ไทยเพิร์นจะไปไทยคือกันแ่เพิร์นยังส่งให้อันผูกกกอยู่ลูกเต่าอยู่ ชงให้อะไรดนๆเธอนึงเขาก็มีครอบครัวเขาแล้วเนาะอ๋อเพิ่นมีครอบครัวใหม่แล้วมีมีครอบครัวใหม่เลยเลยไหนว่าโดนเพิ่นส่งมาเธอนึงเจ้าอันเอากันกับเพิ่นไหบว่ายังไม่ได้สั่งครอบครัวบ่ยังไม่มีเพื่อนมีชานบ่ก็สร้างแล้วอ๋อเพื่อนก็ยังไม่ทันแล้วอ๋อเพื่อนยังม่แล้วมนเลยเลยสร้างเพื่อนยังไม่ทันแล้วแมนสร้างอยู่บ้านนี่บ่อยู่บ้านออ๋ ว่าเดือดรากันไปก็คิดว่าอ่าผู้ใ่คือคิดว่าใหลูกใหายเต้าเน,น,น่นเนาะไปเลิกกันอยู่ให้บอกคือว่าเนี่ะไรฟ์เล่นนี่สาวใหม่บอกัว่นี่แหละก็เลิกกันอยู่บ้านนี่แหละแต่ว่าเพื่นนะอยู่ไปเหตุงานแต่ว่าโทรมาเลิกเอาไม<อ>่ได้มาเ,เห็ุงานโอ,อ,อโทรมาเลิกเอาเลิกทางโทรศัพท<อ>์ <laughs> ทางผู้ใหญ่มาทางนี่แลวกระจบอ๋อ,อไ,ได้แต่ปก่อนสีเลิกที่ยังนี่ก็แบบ บอได้ว่ามี่าที่จังท่านจังซีแก่มันไปกันบอได้ก็โทรมากะเออต่างคนต่างเพื่อพีอยากมีไม่อะนะแต่เด้อกันบางเดอมที่เพ่นาจชีมีพู้สา้าอยู่กต่ห้าวบ้าหู้เนาะเป็นไปเป็นอย่างนี้นะครับบอกว่าเพื่เนาะบอกได้ว่าเออจบกันด้วยความเข้าใจกันดีก็คิดว่าอยู่น้ากันบอได้แล้วกันนะแปลว่าต้องการนั้น เริ่มต้นชีวิตใหม่แม่หาคนมาดูแลไหมดูแลหัวใจดูแลหัวใจตอนนี้ยังว่างทั้งสีหง่างมืดว่างมืดมาเจ้าเนี่ยไปเฮ็ดเบี้ยอยู่ไทยหากระมาแต่ไทยบ่โดยเฮ็ดงานยังอยู่ไทยเฮ็ดร้านอาหารร้านอาหารไทยไงขายอาหารในปกติทั่วไปอาหารตามสั่งบ่หรือว่าอะไรกับขายกับเขาในร้านอืมเป็นร้านอาหารใหญ่ อยู่ในห้างเป็นไห้วันเท่าไรก็ให้แายวันวันละสี่ร้อยู่ในห้างแมียนกินอยู่นะพันบ่แล้วกินเองกินของเขาเองวันละสี่ร้อยเนาะแม่นกินเองแต่ว่าเพิ่นเช่าห้องให้บ่เพิ่นเช่าห้องให้แต่ว่าเฮาเสียค่าน้ำค่าไฟเองอืมันจะแบบนี้นนนนเฮ็ดอะไรเหตุคนกลิ่นมาอย่างมาพักผ่อนบอจะมาเลนดบัดเฮ็ดบัดสปอร์ต มาเรียนบ้านห่งยังคิดลงไปยุ่แม่มาเรียนบัานสปอร์ตก่อนลงไปไฟเสิยฮ่าส่งให้ลูกลิ่มีขวิภั่เขาเฮียนหมดแม้วพูดกกก็เขาเฮียนก็ต้องดินหล่นเองเมื่อนเพื่อนอนาคตลูกชื่อนี่หลายคนมืึอกินดื่ม ชื่อจินดาจินดาจินดาสาวจินดาจินดาเนาะจินดาเรอเคยไปถ่ายมีชื่อดิ้นก็จินดาเนาะแม่นตุเรียนเราทิ่มาจำแต่ดินดาดินดาเน้องมันห่างง่ายเปล่ากะง่ายกับแม่วาเขากับบุคคลอะได้ยินเนาะจินดาไปเฮ็ดอยู่หันนะจักปีแล้วเห็นงานนั่น ตั้งแต่เลิกกันเดิมตั้งแต่เลิกกันกับไปกับมันอยู่ไร่หม่องไฟไร่หม่องไร่บอลแมนอยู่ไร่หม่องไร่บอลมันบสิใจก็ต้องเปลี่ยนแมนเป็นางเนาะมันบอกนั่งก็เปลี่ยนไปเรื่อยฮแมนอยู่นี่โดนเดิมนะป๊อยู่บอลเจียู่อยู่บ้านนี้บอลยู่วังเห็นด่านหานบอลจะอยูสามปีสามปีกว่าเลยรดนเดิมเหรอโดนเแมน เออก็ต้องคนชิญใหญ่ก็แบบเนาะแมนแบบว่าเฮาก็เฮ็ดเป็นทุกอย่างไงฮะน่ะก็เลยแบบอืมอดเอาตัดใจมันสิบ่คนเฮ็ดกับข้าวแมนบ่ธรรมดาเป็นเหมือนขนมไทยชอบอยู่ในขัวบ่อจันนะแมนอยู่ในขั้วโอ้แสดงว่าเฮ็ดกับข้าวนี่เป็นนายังแมนแบบว่าเฮาเฮ็ดแต่งานเนาะเฮาก็เลยบ่ได้ว่าแมนมีคนคุยปานใด แต่ว่าเราได้ไปเห็นงานเนี่ยมันจิบก่อยมีเวลาได้ค่อยบ่เนาะแมนอันนี้ก็เลยมาออกในซ่องซะพี่น้องแบบว่าเปิดใจผู้ใดที่อยากคุยเนาะกะนุ่มไทยนี่คือว่าโชคดีได้เนี่ยโชคดีย้อนยังย้อนว่าแบบว่าจังหน่อยเพิ่นนี่ก็เล่นบัานเดนอย่างเพิ่นแอ้วเพิ่นก็ลงไปไทยอือผู้ใดมีงานดีๆก็บอกน้องเพิ่นเนาะนั่งเจอแบบว่าเออติดต่อคุยกันนั่งเชื่อเออถือคนที่ใช่เนอะแมนคุยกันลงโตไล่แมน หอมก็อยู่น้ำพันละเจ้าเจ้าขึ้นมาเนี่ยอนบุญบ่ม่่งก็ขึ้นมาได้สามหมื่นสามล้านเมตรเฮ็ดบัตรเนี่ยไนมาเฮ็ดบัตรใหม่ได้บอกคือว่าเนี่ยไรแม่มาเฮ็ดบัตรใหม่มาแลรีใหม่เลยแลรีใหม่เลยอยู่กุ้นกับโบมี่ผู้บ่าวสิ ก้ามามาบหมี่บะมีคนเข้าคุยมาอยู่กับคุยแบบคือคุยเป็นพันๆไปฮะแล้วบะมีไพ่มาจอดไปตีนมนแบบแซลพันๆเนาะแมนสิว่าวบะมีเลยมันก็เป็นปบบอะไรแบบแซลพันๆนะทุกนีแมนเรียว่าได้อันได้ตั้งสปอกสเปกและวางไว้เพราะที่ว่าคนผีจะเข้ามาเป็นพ่อของลูกเขากะให้เขาหับได้ฮะว่าเขามีลูกให้เขาหักลูกเขาฮะ แต่ข้าหับในสิ่งนี้ได้ก็เออข้า็กระเพาะอย่างแต่เข้าหับก็ได้ฮะและบางคนนี่ทำแบบเขาบอกว่าเขามีลูกจริงจังจริงที่นี่แบบบางคนนี่บอกว่ามีลูกผู้ชายนี่แบบบางคนบ่อย่างหับได้ย่านเิ่นวะเม,มียนบางคนก็บแบบเข้ากันว่าหูอ่ะเขามีลูกเข้ากัเฮิงเฮงไปวันนี้อะแต่ละก็แล้ยว,วม, <laughs> มีลูกผู้ชายแต่ย่านเลยตัวเองเนาะ ว่าโตไปบางคนนอนในนะคนเนาะ oh. มันเคยมีนะดูแต่พ่อลูกตีกันหน่อยลูกตีกับลูกเลี้ยงอย่างเช่นอย่างนี้มันเคยมีมาแต่บางคนเป็นกับอยากย่านเน่ mm. บางคนกับคำเฮาดีกับคำเฮาพู้เป็นพ่อดีกับ mm. ลูกกับชิวะเนี่ยอันนี้กับเฮากับบได้ฟ้อพูดเพียงพี่เนาะ mm. บางคนที่โทษแต่ลูกอย่างเดียวก็โทษบษตรได้เฮาก็ต้องดีมาทั้งสองตั้งสองพาย mm. mm. แบบว่าคําวาเพิ่นฮับไล่แบบว่าสูงต่ําลําขาวนี่บ่ได้ค่อยตเนาะบ่บ่ตีนเป็นคนดูหาซอยกันอันนี้มาเป็นคนรูคนขยันเเห็นงานตั้งใจหาซอยกันว่าซั่นซะนยเด้อคะคนดูคนยอยุก็อยกคุมือนีบ่ตินะพอเฮาก็30แล้ว

ตัดสินใจลดกับ่อได้เนาะบางเดือเมื่อกี้เฮาก็ยัง่เหินบางคนน่ะว่าคนที่ว่าเพิ่นดูแลสุขภาพนี่หกสิบนี่นั่งเถอเพิ่งก็ยังนุ่มอยู่เลยตางเฮาเพิ่งน่แต่มาเปรียบเทียบใจ่กับคนบ้านเฮานี่คนบ้านเฮานี่เขาก็ห่าสิบนี่เผาขั้วกห้าสิบสี่สิบกับแบบว่าบ้านเฮานี่มันต่างกันต่างกันเห็นลายหรู่เปราะว่าเราอยู่คนเดียว คนลาวคนไทยนี่บาติบบิคนยังกับบตินะคะแนนาฮับเอาได้อม่นเศษกับบาติมันสีบ่จักกันนะเนี่ยมันชวาบ่ฮูจักควนมนวาบ่ฮูจักกวนมานี่พี่น้งเอ้ตอนแรกคิดว่าสาวสดถามเขาเปิดคลิปมาเนาะโชดโชดโชดตอนแรกเตอกวาเขาบุูจักเราเลยตอนแนกคิดว่าเป็นสาวสดที่ว่ายังมีลูกมีอย่งนะ ก็ได้อันข้อมูลมาแบบย,ยังไม่ชัดเจนเลยเขามาหาเพื่อนมามีลูกสองเอเอเขาก็จะได้แจ้งบอ, 3, บอกเอชซีบางทีเอชซีว่าเอ,าอันสาวสดคนนั้นนะคนนี้นะบัดมาบัดเห็ียนมาดั้งแต่เพื่นอย่างมากเจอโตแบบว่ามีลูกมีอย่างเลยเพื่อสิบมาใหา้เขาอีกนะนเออเขาก็ต้องแจ้งให้เพื่อนหูน้เนาะแม่คือน้องเพิ่นว่าเนี่ยมันเป็นยังว่าอยากให้อคนที่เขามาหาก็ เอาผู้ว่ามีลูกหายไปเนาะแม่เอานนี้คือกันสามสิบอี่นะครับสามสิบมีแต่ว่าหายไปจากน้องเขเรื่อยๆบมมีไผฟว่าสิใจเกินร้อยเนยมาอยู่กับน้องคนนั้นผมมีไพฟว่าสิมาจอดจากเถื่อนไม่ได้ไม่ได้รับแบบเดียวเห็นแล้วก็ป๊อกไปเลยโอ้ป่านนั้นเนาะขับผ่านบ่โอ่มอดี บจอดจักเพื่อแมนผลิตภัเขียวเราไปเลย <c oughs> จอดแต่ไฟแดงแป๊บเดียวเนาะไฟแดงแปต<ม>่เราเลื่อนเลื่อนทางน,นั้นเป็นจเจเา้าจเฮ็ดเฮ็ดไปจริงทันใดได้ปฏิบจติวันยังมาเดีกวเฮ <c oughs> ็ดมันยังแค่ปูตากระโหลกับทารซีใอืมแสดงว่าอยู่ได้แล้วแมนอยู่ได้แล้วแต่ยังบม่ทันได้อยู่เพราะว่ามันยังมีผู้ใหญ่มีแต่ลูกนะเนาะมีแต่ลูกเพราะว่าแม่กับบัได้อยู่อยู่ในบ้านคนบอกแมนอยู่ในบ้านเจดี๋ยวมานอนอยื้อเหนื่อยแมนเอาไปยื้อเหนื่อย รวยรวยรวยแต่ว่าราคนที่มาอ่ามาสั่งมาเติมนี่นะเนาะเขาบอกมาูเลยอีกขั้นมานอนอยู่กับปูอยากน่ะได้เฮือนจานเท่ากับเฮ็ดเด้าเนาะเป็นกับปูหยางมาให้เป็นภาระคือว่านี่พี่น้องเลยเนียนเนียนเนียนเป็นแสนเป็นเป็นแล้วแล้วเราแทถถาไปอยู่ยังเดียว าเอาถ้ามีคนมาหนึ่งข้อมืออย่างนี้เบอร์นี่ตัวคุณหน่วยแท้หน่วยตามเตะแม่เอ็นใช่ปะเอ็นมันหน่อยนี่อ๋อมันขิดหนตาเบอร์นั่นกับมาโทรศัพท์มันมีสายเข่าพี่น้องเขาเข้ามาโทรศัพท์ก็จะอยู่ไทยอยู่ยังกะมีแกมาหยอกมา่ยังไงใช่เนาะ แต่ว่าคนบ้านเฮากระลายอยู่บ่บนเห็ดเบี้ยเหงียนก็มีแต่คนบ้านเฮาโอ้พอน่ะแต่คนบ้านเฮาอยู่แถวได้จะอยู่แถวไหนไปอยู่แถวบางเขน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 ไม่นก็ไปอยู่บ่บนใส่แต่ยึดามเถอะไปเร่นไปยังน้ำมูลนะไปอยู่เนอะจะลืมนี่แหละมันได้หึงนี่แหละจำมาได้เนาะไปเถินนี่กันเลยจำมาได้เลย ชาบางเคอชาวบางเคอโมเ็นชาวบางโพเลยแต่ว่าคว้มคิดเนี่ยว่าสิไปอีกจคปีไปเห็นเรียนเห็นงานกาพุละได้คู่ได้ของมาแล้วมาอยู่บ้านอยู่ชมขันมาผมไว้สิหาเงินให้อยู่ในบ้านเขาก็จักสิหาอย่างบุนมีหาอย่างลูกก็

สิ้นเดือนมาก็ oh, ส man, ินใจสิ ah, ้นเดือนมานมะเข้ามิแด้ว่าคิดว่ามีแต่ว่าคิดว่าเอามาาหายจงมาาหายลูกเออแม่เพราะเอแม่เพราะเธอได้อันนั้นกะโออ๋อเลยอยเสงินเดือนอขนาเงินเดือนมังกะโบชงบันไดเนาะเกียรข้างหน้ากะไพบัด กินเองไวท์ชันซะมีหมกินเองเนี่ยเมื่อไรร้อยซองร้อยก็เมื่อตไปเลยแม่แม่เงินเงินสองเงินเงินสองเคยกินเองบอกคุณบอกพ่อกัพ่อใส่กับประหยัดอิริบุตรจังเรือส่งให้ลูกในเต้าบัดวังขาน้ำข้าวแป้งน้ำแดงอีสามีแบบว่านบนที่ว่าสมุดมันมีบนที่กลัวหันเจ้าก็ยังอยากไปอยากไปอยู่ก็อยากไปจังลงตัดสินใจลงมาเห็นวัด พราะว่าที่เขาอยู่แต่ก่อนบุมมีบัตรบ่แมนเขาไปแบบเ่าบุมมีบัตรเขาก็เลยอยู่ก็คืออยู่ไปเลยนะโอ้ยก่อนบุมมีบัตรแมนจะมาในเจ้าเห็ดบัตรยังไงก็มาเห็ดบัตรสปอร์ตมาเลยขามาตะกุ่นอะไรขามาพุ่นกับเห็ดบัตรอันนี้มาเห็ดบัตรสะทานถูดล้วเอาเขาขามเลยเลยท่านไม่ได้ให้ไปม่ได้คอยไปอัไม่ได้คอยไปเที่ยวข้างนอกก็คือว่าบุมีบัตรมีเราไปเหตุงาน ก็มันบ่คอยแบบสิว่ายุดกันเนาะแบบเขาเห็นงาเนเดือนหนึ่งยุดสองหมือก็แบบเขาเมื่อยแล้วเนาะก็แบบมือยุดกันเออกันพักผ่อนกันนอนเลยอะไรถ้ามาไปบ่ก็ไปโดนๆไปเธอเวลาได้ยุดกับเพื่อสิ่ได้ยุด